เก็บภาษีที่ดิน อัตราก้าวหน้ากับผู้ถือครองที่ดิน เกินห้าสิบไร่ แล้วไม่ได้ทำประโยชน์อะไร นี่ต้องเก็บภาษีที่ดินอัตราก้าวหน้า เอาละอีกเรื่องหนึ่งแถมหน่อย เก็บภาษีที่ดิน อัตราก้าวหน้ากับผู้ถือครองที่ดิน เกินห้าสิบไร่ แล้วไม่ได้ทำประโยชน์อะไร นี่ต้องเก็บภาษีที่ดินอัตราก้าวหน้า ไอ้พวกปลูกกล้วยทั้งหลายนี่ อยู่ตามถนนนี่ถนนเกษตรนวมินทร์มีไร่กล้วยเต็มไปหมดเนี่ยมันมาปลูกกล้วยกลางเมืองหลวงเนี่ย ถ้า ถือครองที่ดินเกินห้าสิบไร่แล้วทำประโยชน์นะ พวกปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังไม่ได้ไปยุ่งแต่ถือไว้เฉยๆนี่ ไอ้พวกแลนด์ลอร์ดถือไว้เฉยๆเกินห้าสิบไร่แล้วไม่ทำประโยชน์อะไรในที่ดินนั้นก็เก็บส่วนเกิน อืมเป็นภาษีที่ดินอัตราก้าวหน้าแบบทวีคูณนี่ภาษีก็จะเข้ามาอีกเป็นสองสามแสนล้านบาท ก็เอาเงินพวกนี้แหละครับ ลดค่าใช้จ่ายเก็บภาษี ของพวกคนรวยนี่มันต้องรวยสิถือที่ดินเกินห้าสิบไร่แล้วยังไม่ทำประโยชน์อะไรเลย แสดงว่ามันต้องรวยใช่ไหมครับ คนมีที่ดินห้าสิบไร่ไปปลูกข้าวไปปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังนี่นี่เกษตรกรเราไม่ได้ไปยุ่ง แต่ไอ้พวกมีที่ดินเกินห้าสิบไร่แล้วปล่อยให้เป็นที่อยู่ของสิงสาราสัตว์ เป็นที่อยู่ของแย้เป็นที่อยู่ของขี้เกียมเป็นที่อยู่ของพวกตะกรวดอย่างนี้เราก็ต้องเก็บภาษีที่ดินอัตราก้าวหน้า กับพวกนี้สิ เพราะมันรวยนี่ครับ มีที่ดินแล้วไม่ทำประโยชน์อะไร ดังนั้นนี่ทำแค่สองเรื่องนี้นี่ มันก็สามารถที่จะฟื้นเศรษฐกิจได้ มีเงินเข้ามา ไม่ต้องไปรีดภาษีใคร เอาภาษีคนที่จ่ายได้นี่ละ ทำเรื่องพลังงานลดราคาลงเนี่ยยกเลิกไอ้ กฎหมายบ้าๆบอๆที่ให้สมมุติว่าแก๊สที่ขุดได้จากประเทศไทย โรงแยกก๊าซที่ตั้งในประเทศไทยให้สมมุติว่าไปตั้งอยู่ในประเทศซาอุดิอาระเบียและคิดราคา บ่อแก๊สที่เราสูบในประเทศไทยให้สมมุติว่าสูบอยู่ซาอุดิอาระเบีย <laughs> มันบ้าประเทศนี้ มันต้องแก้เรื่องอย่างนี้สิครับ มันไม่ต้องใช้อะไรเลยแค่มติคณะรัฐมนตรีก็ยกเลิกแต่มันไม่ทำ ออกเป็นพระราชกฤษฎีกาคณะรัฐมนตรีอนุมัติจบ หรือเหมือนเรื่องค่าไฟเนี่ยนะ ไป ทำสัญญากับโรงงานผลิตไฟฟ้า เจ็ดโรงไฟฟ้าไม่ได้ผลิตไฟฟ้าแม้แต่วัตต์เดียวต้องจ่ายให้มันปีละสามหมื่นกว่าล้านเกือบสามหมื่นล้าน แล้วประชาชนบอกยกเลิก รัฐบาลมันตอบว่าทำสัญญาไปแล้วยกเลิกไม่ได้ทำไมจะยกเลิกไม่ได้ ออกเป็นพระราชกำหนด ยกเลิกสัญญา แล้วก็ฟ้องไอ้บริษัทผลิตไฟฟ้าด้วยบอกมาหลอกต้ม ตั้งแต่ จ่ายเงินให้มันนี่มันเคยผลิตไฟฟ้าเข้าในระบบแม้แต่วัตต์เดียวไหม ลองผมมีอำนาจผมจะยกเลิกมันภายใน วันเดียวเนี่ยละออกเป็นพระราชกำหนดมันจะยากอะไร มันไม่ยกเลิกไง มันกินคายเขามันเลยไม่ยกเลิกไง เอาละครับท่านทั้งหลายครับดังนั้นนี่ ผมบอกเลยว่าจะแก้วิกฤตเศรษฐกิจของชาติแบบนี้ <laughs> มันไม่ใช่การแก้วิกฤตเศรษฐกิจแต่มันเพิ่มวิกฤต มันขายชาติ จะยกที่ดินราชพัสดุให้ต่างชาติเก้าสิบเก้าปี เลวร้ายที่สุด